คลิปนี้ก็ มาให้ดูเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง ลิ้นเดิมกับลิ้น แต่ง ก็เป็นลิ้นของคลิก 125 คลิก 150 นะครับ อันนี้เป็น ของแต่ง อันนี้เป็นของเดิม จะเป็น ที่ตัวเดิมที่เปรียบเทียบไปดูจะเป็นของเดิมของคลิก 125i ตัวแรก Generation ที่ 1 ก็คือตัวแรกเลย นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบทีละมิตินะครับ ก็เริ่มจาก มุมนี้ก่อน มุมนี้ มุมนี้ ลิ้นเดิมมีขนาด ผมวัดไม่ถึงนะ ก็คือเอาวัดจากปากนอกเนี่ย มันใหญ่กว่าอยู่แล้ว วัดตรงเนี้ย ตรงนี้มันได้ 25.5 วัดตรงนี้ ได้ 21 ตัวลิ้นเนี่ยน่าจะไม่ 22 ก็ 24 ประมาณนี้นะ ตัวลิ้นนะ ในตัวใบลิ้นเร่ง ไม่ 22 มิลก็ 24 ซึ่งผมไม่เคยแกะออกมาวัดนะครับ ส่วน ตัวลิ้นแต่งตัวนี้ที่ผมสั่งมาจะเป็น ขนาด 34 มิลนะ 34 ใบลิ้นเร่ง 34 มิล ดูกันต่อ ก็คือใหญ่กว่าในทุก ใหญ่กว่าทุกเกือบทุกมิตินะ แต่ว่า ตำแหน่งเนี้ย จะใกล้เคียงกันแต่ก็ดูใหญ่กว่า ตัวจานดึง เปิดลิ้นเนี่ยก็ยังดูใหญ่กว่านิดหน่อยนะ รูนี้ของแต่ง 30 มิล ส่วนของเดิมตรงนี้ 21 มิลนะครับ ใบของเดิมผมไม่แน่ใจนะ อาจจะ 22 หรือ 24 มิล ใบลิ้นเร่งข้างในนะ ส่วนของแต่ง อยู่ที่ 34 มิล รูตรงนี้ รู แป้นลีดท่อ ID อยู่ที่ 30 ส่วนอันนี้ 21 ประมาณนี้ เดี๋ยวผม เปิดให้ดู คือคอตรงเนี้ย อันเนี้ย34 มิล ส่วนคอตรงเนี้ยมันจะทำช่วงรอยต่อเนี่ยมันจะทำมารับกับตัวใบเลยนะ ก็คือจะ34แล้วก็ค่อยๆเล็กลงมา เป็น30ประมาณนี้ ตรงนี้เราสามารถเปิดเพิ่มได้ จะเปิดเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเนื้อของมิเนียมค่อนข้างหนานะ ตรงเนี้ยสามารถเปิดเพิ่มได้ ส่วนผมก็ จะไม่เปิดเพิ่มครับ เพราะว่ารูตรงนี้ของฝา ที่ผมสั่งมา มันมีขนาดเปิดไว้ที่ 27 มิลนะ เปิดไว้ที่ 27 มิลก็ สั่งตัวนี้มาเพื่อที่จะใส่ก็จะไม่เปิดเพิ่ม ประมาณนี้ ก็ ราคาก็ จากพันกว่าบาทก็มันลดเหลือไม่ถึง 1,000 นะ ก็ ในแอปซื้อขายออนไลน์นั่นแหละครับ ประมาณนี้สวยงามมาก ก็อ่ะทีนี้ถ้าถามว่าเอามาใส่ได้เลยไหมก็ ตำแหน่งองศาอะไรเนี่ยคือ เท่ากันเป๊ะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลิก 125i Generation ที่ 1 หรือตัวแรกเนี่ย ครอบหัวฉีดจะเป็นตรงจะเป็นทรงนี้นะ ครอบหัวฉีดจะเป็นทรงนี้ ส่วนถ้าเป็น คลิก 125i ตัวใหม่หรือคลิก 150i เนี่ย จะเป็นครอบหัวฉีดทรงนี้นะ ประมาณนี้ ก็คือถ้าจะซื้อลิ้น เอามาใส่กับคลิก 125 ตัวแรก ก็ต้องซื้อครอบหัวฉีดมาด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นคลิก 125 ตัวใหม่ที่เป็นตัว LED ขึ้นไปก็ ซื้อแต่ลิ้นมาก็น่าจะใส่ได้เลยนะ Map Sensor เซนเซอร์เดินเบาอะไรก็ใช้ของเดิมได้เลย ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้สำหรับ การรีวิวเปรียบเทียบให้ดูระหว่างลิ้นเดิมกับลิ้นแต่งนะครับ ขนาด ของเดิมคลิก 125 กับขนาด 34 มิลของแต่ง ประมาณนี้ครับ